วันนี้ท่านมาโปรดแล้ว
นี่เหรียญหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ปี 2466 แต่สภาพนี่คือแบบ
66
ผ่านการใช้มาแบบ ยาวนานมากครับ แต่ยังเหลือร่องรอย แต่ดูได้ยากอะดูได้ยากพอสมควร จะเห็นเป็นรูปหลวงพ่อนั่งอยู่ตรงกลางนะด้านหลังก็สึกเหมือนกันนะสึกแบบนี้เลยนะ ต้องขอบคุณพี่เจ้าของพระมากเลยนะครับ ที่เอามาให้ มีโอกาสได้ถ่าย หนึ่งในเบญจภาคีพระเหรียญนะประมาณนี้นะครับ นี่รอยห่วงเชื่อม ขอบตัด บางมากนะนี่ครับรอยห่วงเชื่อม ไปดูด้านหน้าอีกที เนี่ยครับ แบบ คือต้องสะท้อนแสงจริงๆถึงจะมองเห็นเป็นรูปองค์ท่านนะ เพราะว่าสึกมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับผม